ประมาณสิบห้าสิบหกตอนนั้นคือเราเราป่วยป่วยแล้วเราเข้าโรงพยาบาลเขาเคยพูดมาว่า คนดวงไม่ดีหรือว่าคนจิตไม่ดีคือป่วย
จิตอ่อน
อ่า
ตอนนั้นเราป่วยแล้วเรารู้สึกว่าอยากพักผ่อนเรานอนไปตั้งแต่ประมาณตอนสัก เย็นๆน่ะได้ยินมาว่าคนที่นอนช่วงเย็นๆน่ะมันจะเจออะไรเรื่องพวกนี้
อ๋อ อืม
เยอะเหมือนกันแต่เราไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นเราก็แค่รู้สึกว่าเอ้ยเราเราเพลียแหละ
อ่ะแล้วพอเรานอนปุ๊บ
อ่าพอนอนปุ๊บตอนนั้นก็คือเริ่มได้ยินเสียงเด็กไปมาปุ๊บก็เริ่มได้ยินเสียงเด็กเล่นข้าง
ข้างๆเตียงเลยปะ
เข้ามาใกล้แล้ว
ๆเออเริ่มมันมันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูนะ
อ่าเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเออ
ใช่มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เมื่อเขามาเล่นน่ะ
อ่า
เล่นนู่นเล่นนี่เล่นอะไรไปเรื่อยๆเราได้ยินแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่ละมันต้องอยู่ในห้องเลยแหละเพราะเสียงมันใกล้มากเราก็เลยลืมตามาลืมตามาดูก็คือแบบ สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลีแต่ไม่รับกับพ่อหมอแล้วครับวันนี้พ่อหมอมีอะไรมาปรึกษาครับ
รายการกูรายการกู
อ๋อ อ๋อขอโทษ
กูต้องเปิด
เออกูต้องเป็นพิธีกรเนาะ
โอเคงั้นก็เปิดไปละลีแต่ไม่รับกับพ่อหมอ
เออครับ
ใช่
อ่ะ
ผม
วันนี้มีอะไรมาปรึกต้องปรึกษาใครเนี่ยคราวเนี้ย
เรามาปรึกษาไง
อ่า
วันนี้มีเรื่องเครียดมาปรึกษาจริงคือแบบมัน
ไปทำอะไรใครเข้ามาอีกอะตรวจหรือยังขึ้นหรือเปล่า
เครียด เอ้ยไม่ใช่ตัวอะไร
ไม่หมายถึงวิน
รับหรือยัง
โควิดโค
เอ
อ๋อ
วิดอ๋อ
อ
เริ่มไม่โอเคละเริ่มไม่โอเคกับพ่อหมอละแนะนำตัวก่อนครับผมสวัสดีครับผมชื่อยอดครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ฉัน
อันนี้ชื่อ
โอเคสวัสดี
นั่นฉัน
พ่อหมอพ่อหมอ
ครับผมผมชื่อโอครับ
แฮ่นั่น
ชื่อกูเหมือนกันชื่อกู
สวัสดีครับผมผมชื่ออาร์ตครับ
เฮ้ยเอาถูกแล้ว
ถูกแล้วมาวันนี้พี่อาร์ตมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องลี้ไม่รับ ที่เคยเกิดขึ้น
ที่เคยเกิดขึ้นเหรอเอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าตัว
บอกทีหลังได้ไหม
เออทีหลังก็ได้
เออค่อยบอกอ่ะเอาเล่าก่อน
โอเคครับจบแล้วขอบคุณครับมันจะจบเมื่อไหร่รายการเนี้ยเมื่อไหร่ก่อน
ไม่มีไม่มี
เอาเป็นว่าเอาจริงต้องบอกก่อนว่าเราอะเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยไม่ค่อยเจอไม่ค่อยอะไรอย่างงี้มากกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งไม่รู้ว่ามัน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 แบบ
คือไม่ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่เราเคยเจอมา
ใช่ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
อ่าเป็นประสบการณ์
บ้าง
ใช่เป็นประสบการณ์ที่แบบว่ารู้สึกว่าขนลุกพอ
ใกล้เคียง
อืม
สมควรเรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นอะเราอายุประมาณสักประมาณสิบห้าสิบหก
โหน่าจะสิบปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้ว
ประมาณนั้น
เฮ้ยแต่
อยู่นะ
เลยเนาะ
ถ้าต่อยพ่อหมอนี่จะผิดหรือเปล่า
เออ
เสกหนังควายเข้าทองนะ
เฮ้ยเอาคืนเหรอ
เป็นเล่นไป
ตอนอายุสิบห้า
อ่าประมาณสิบห้าสิบหกตอนนั้นคือเราเราป่วยป่วยแล้วเราเข้าโรงพยาบาลเขาเคยพูดมาว่า คนดวงไม่ดีหรือว่าคนจิตไม่ดีคือป่วย
จิตอ่อน
อ่า
ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะเนาะตอนนั้นก็คือยังไม่มีไม่มีคนนอนเฝ้าเพราะพ่อก็ต้องทำงานแม่ก็ต้องทำงานอะไรอย่าง
อ่า
ก็คือไม่มีใครรักนั่นเอง
นี้ เฮ้ยไม่ใช่เขาไม่ว่างกันเขาทำงานกันไงมีพยาบาลโว้ย
โอเค อ่าอ่าอ่า
ดราม่าเฉยนะ
เออตอนนั้นเราป่วยแล้วเรารู้สึกว่าอยากพักผ่อนเรานอนไปตั้งแต่ประมาณตอนสัก
อ่าอ่า
เย็นๆน่ะมันเหมือนแบบผีตากผ้าอ้อมอะอะไรอย่าง
เวลาโพเพ
มันเข้าแก๊ปหมดเลยเนาะไม่
เงี้ย
อืม
สบายนอนช่วงแบบกำลังจะ
ทำไม
เออทำไมวะ
มืดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้ยินมาว่าคนที่นอนช่วงเย็นๆน่ะมันจะเจออะไรเรื่องพวกนี้
อืม
เยอะเหมือนกันแต่เราไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นเราก็แค่รู้สึกว่าเอ้ยเราเราเพลียแหละ
อ่าแล้วพอเรานอนปุ๊บ
อ่าพอนอนปุ๊บตอนนั้นก็คือเริ่มได้ยินเสียงเด็ก
อ๋อคือมาเป็นเสียงชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเสียงเด็กแน่นอน
จากโรงพยาบาล ใช่เป็น มันไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นคำพูดอะไรเว้ยแต่มันได้ยินว่ามันเป็นโทนเสียงของเด็กอะแบบแว่วๆอะอยู่ในห้อง
อ่า อ่า รู้ว่าเป็นเสียงเด็กอย่างเดียวแต่ว่าไม่รู้ว่าพูดอะไรเป็น feel ประมาณ
เออ
เป็นห้องแบบต่อๆข้างๆกันไหม
แล้วก็มุงตุ้งตุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเป็นห้องเป็นห้องส่วนตัวเลยที่แบบอยู่อยู่เตียงเดียวอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
สรุปก็คือห้องข้างๆคลอดลูกห้องข้างๆคลอดลูก
ไม่ใช่เขาจะคลอดในห้องทำไมเรา
อ๋ออ่ะแล้วยังไง
อ่ะ คือได้ยินเสียงเด็กมันแบบ เด็กเล่นน่ะแบบไม่รู้จับใจความไม่ได้ก็คือเราก็นึกว่าเออข้างนอกแหละแบบมันทางเดินอะไรเงี้ยเด็กเล่นข้างนอกทางเดินอะไรเงี้ย
อ่าก็แบบมาเฝ้าญาติอะไรอย่าง
เออเออเนี่ย
เออ
นี้พา
ก็คิดว่าแบบ
เออประมาณนั้น
ลูกมาด้วย
ถ้าเกิดขึ้นกับตัวเองก็อาจจะเป็นห้องข้างๆมี
ใช่
ใช่เพราะโรงพยาบาลอะเนาะมันไม่ได้แบบ
เด็กมาหรือว่าอ่ะข้างหน้า
อ่า
เป็นส่วนตัวอะไรแบบขนาดนั้นเดินผ่านมันก็คงจะได้ยิน
แล้วอะไรทำให้เราคิดว่าไม่ใช่เด็ก อย่างที่พูดว่าแบบข้างหน้าหรือห้องข้างๆ
นะเนี่ยแหละ พอเราหลับใช่ไหมเราไม่ได้ลืมตามมาดูเพราะว่าเราก็คงจะแบบ เด็กข้างนอกแหละก็คือหลับไปมาปุ๊บก็เริ่มได้ยินเสียงเด็กเล่นข้าง
เพลียเพลีย
ข้างๆเตียงเลยปะ
เข้ามาใกล้แล้ว
ๆเออเริ่มมันมันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูนะ
อ่าเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเออ
ใช่มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เมื่อเขามาเล่นน่ะ
อ่า
เล่นนู่นเล่นนี่เล่นอะไรไปเรื่อยๆเราได้ยินแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่ละมันต้องอยู่ในห้องนี่แหละเพราะเสียงมันใกล้มากเราก็เลยลืมตามา ลืมตามาดูก็คือแบบ
พี่หลอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูมาปรึกษาทุกคนไหมเนี่ย พ่อหมอยังตกใจเลยอะ
เมื่อกี้เหมือนพอหมอจะล่องลอยไงก็เลยเรียกสติ
หลับ
เคลิ้มเหรอ
ซะหน่อย
เทิม
เคลิ้ม พอลืมตามาคือไม่เห็นใครเลยเว้ยห้องคือว่างเปล่าไม่มีพยาบาลไม่มีใครเลยแต่เรายังได้ยินเสียงเด็กอยู่
คือลืมตามาก็ยังได้ยินอยู่เหรอ
ใช่ได้ยินอยู่
เออ
เฮ้ย
แล้วเราก็เริ่มแบบไม่ใช่ละมันอยู่ใกล้ๆแล้วเราเราพยายามแบบลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ฟัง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 คือมันอยู่ในห้องอ่ะมันไม่มีทางอยู่ข้างนอกแน่ๆ
อืม
คือหาเลยเหรอ
เออนั่งอยู่เนี่ยนั่งแล้วก็แบบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นั่งอย่างเงี้ย
โก
จริงนั่งเราก็หาหาหาไม่มีเว้ยไม่มีเสียงอะไรเลยจังหวะกับที่เราอ่ะกำลังจะล้มตัวลงนอน เสียงประตูห้องน้ำแก๊ก
แบบคนบิดลูกบิดอ่า
ใช่เหมือนบิรูบิดแต่ประตูห้องน้ำไม่ได้ปิดนะแต่มันก็แบบแง้ม
อ่าอ่า
แง้มแง้ม
แง้มอยู่อ่ะ
อ่า
ได้ยินแบบแก๊กแล้วก็
เออคนลุก
เอาละ
อ่าเสียงเด็กประมาณ
อยู่
เออ
นี้ป่ะประมาณนี้ป่ะ
เออประมาณนี้เว้ย
อ่า
แล้วก็พอเราหันไปดูที่ห้องน้ำอ่ะ ในใจอ่ะมันเริ่มแบบว่าคิดสองอย่างละแม่งไม่ใช่คน
กับ
กับ อาจจะมีคนเข้ามาตอนที่เราหลับ
อ่าเพราะประตูโรงพยาบาลส่วนใหญ่มันล็อกไม่ได้
อ่า ใช่
ใช่เพราะ
คือเขาอาจจะไม่ให้ล็อกเผื่อแบบเกิด emergency อะไร
อะไรฉุกเฉิน
เออ
ใช่มันจะแบบ
ใช่ใช่เหมือนเราหลับแล้วว่าเราไม่รู้ตัวอะไรตอนนั้นไงเราก็นั่งนั่งจ้อง
พยาบาลหมอจะได้ เออใช่
สักพักหนึ่งเว้ย มีมือเด็ก
อันนี้
เลยเห
มีมือ
คือเห็น
รอ
เงาลางๆเว้ยว่ามืออ่ะมันไม่ได้ใหญ่เท่าแบบมือผู้ใหญ่อ่ะ
อ๋อ อย่างนี้เปล่าอย่างนี้เปล่า อะไรอ่ะไม่สนุกเลย
<laughs> มึงนัดก่อนดิกูหันไปฝั่งเนี้ยกูไม่เห็นด้วยซ้ำว่าอะไรโดนขาแล้วคือเห็นเป็นมือแบบ มืออย่างเงี้ย
ตอนเราอยู่บนเตียง
ใช่ตอนเราอยู่บนเตียงเว้ยตอนเราอยู่บนเตียงแบบโผล่มาจากห้องน้ำ
อ๋อคือออกมาจาก
ใช่เห็นเป็นลางๆแบบ
จริงไหม
แล้วก็ทำมืออย่างเงี้ย
แบบเหมือนเรียกป่ะเหมือนเรียกให้มาหาเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนเรียกเออ
มึงเหมือนในหนังเลย
ใช่เหมือนเรียกเว้ย
เหมือนในหนังมาก
แต่มือคือขาวมากสักพักหนึ่งแม่งเริ่มออกมาเว้ย
ที่หงอมันแบบงี้เหรอ
เออเริ่มเอาแขนออกมา
ออกมาทั้งแขนอุ้ยนี่น่ากลัว
คือเหมือนแบบมันเริ่มเริ่มขยับออกมาเรื่อยๆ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 อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาเหมือน
เราเห็นถึงไหนอ่ะ
เราเห็นถึงแค่แบบเกือบไหล่อ่ะเห็นไหล่ปุ๊บ
อ่าเออ
สักพักหนึ่งแม่งเสียงเด็กอะพูดออกมา
อ่า
พูดตอนนั้นคือแบบใจเต้นมากเว้ยเพราะว่ามันเห็นแบบมาเรื่อยๆแล้วอะยังไงกูก็โดนอะ
โนบิตะ
เอ
กูไม่มีน้องอะกู
โนบิตะ
อ
ไม่มีญาติใครที่มันแบบ
เออ
เป็นเด็กเลยแล้วมามาเยี่ยมอะเออ
ว่า พูดว่าอะไร
พอออกมาปุ๊บสวัสดีเราชื่อแคทเปอร์นะเป็นเพื่อนกันไหมอย่างเงี้ย
กลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้ว เพราะว่าทำไมแม่งตรงพล็อตหนังแบบหนึ่งสองสามสี่
แล้วคือกูตั้งใจฟังด้วยนะ
มากคือพี่อาร์ตฝัน
เออ
กูไม่ได้ฝันกูไม่มีเรื่องผีเลย
อันนี้คือมันแต่งเอง
เออแล้วคือขนลุก
ไม่จะมาปรึกษา
ว่า
คือเราจะเป็นเพื่อนกับแคทเปอร์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมามาปรึกษาพ่อหมอวันนี้ไง
บอกเขาว่า add เฟซมา add เฟซมาเดี๋ยวรับ add เองเออบอก
เราคุยคุยกันในเฟซเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
เชี่ยแขกคนนี้
เออ
peak ว่ะ
เออ
เอาไมอ่ะ
เออมันเลิศอยู่นะ
มันเป็นเรื่องผีอย่างเงี้ยเราแบบเป็นเพื่อนกับผีได้ไหมหรือว่าผีจะมาหักคอเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่คือผีอะไม่หักคอหรอกแต่ว่ากูเนี่ยโดนหักคอเหมือนกันเลย
หักคอมึง
เอาจริงๆแล้วเราอ่ะไม่ได้มีหรอกเรื่องแบบลี้ลับอะไรขนาด
อืม
ก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีนะ
นั้น อืม
โชคดีแล้วก็อีกอย่างคือ
อืม
ที่ไม่โดนพวกกูตีหัวไปที่ไม่โดนพวกกูตีหัวไปเมื่อกี้
ไม่ได้
โชคดีอยู่
คือไม่ได้กลัวด้วยก็คือแบบไม่ได้กลัว
เออ
แต่เขาบอกว่าคนที่ ไม่ได้ค่อยกลัวเรื่องผีหรืออะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเจอนะแบบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่ะคือเหมือน based on มันคือความกลัวในใจเราก่อน
อืมเราอาจ
อืม
เออ
จะแบบคนที่กลัวก็อาจจะแบบจินตนาการไปเองก็ได้นะว่าแบบเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเสียงอะไรวะใช่หรือ
ด้วยประมาณนั้น
เฮ้ยแต่ตอนเด็กๆเคยเป็นนะเคย
เปล่า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เป็นกันปะ
อ่า
เชื่อได้ไหม
เคยเคยอ่าเล่ามาก่อน
เอ้ยอันนี้จริงๆอัน
อ่ะอัน
เล่ามาก่อน
นี้มันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าตอนเด็กๆอ่ะใครเคยที่แบบมีบ้านกี่ชั้น
นี้มา บ้านสามชั้นถ้าตอนเด็กนะ
บ้านกี่ชั้น
จะเป็นบ้านแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนตึกแถวมันจะ
อ่า
อ่ะ
มีหลายชั้นประมาณสี่ชั้นสี่ห้าชั้น
อ่ะเคยเป็นว่าขึ้นบ้านคนสุดท้ายแล้วต้องปิดไฟปะ
เอ้ยเป็น
เป็นปิดแล้วต้องวิ่งเร็วๆเลย
เออตอนนั้นอะคือแบบเชื่อมากเราจะอยู่ที่สวิตช์อย่างงี้
ใช่
หนึ่งสอง วิ่งเลยกูไม่สนใจใครเลย
เป็นเป็นหมดความเป็นเด็กทุกคน
เคยถึงแม้กระทั่งแบบปิดไฟแล้ววิ่งกูตกบันไดอ่ะ
แต่ไม่ได้เจออะไรไม่ได้เจออะไร
ไม่ได้เจอแต่กูตกบันได
เออมันก็คือความคิดของเด็กไงที่กลัว
เออ
เออ
นี่ไงก็บอกน้องๆไว้ที่ดูว่า
บอกเลยว่าไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องถ้ามีจริงเราก็ดูเลยว่ามีจริงหรือเปล่าอะไรอย่าง
ไม่ต้องวิ่ง
แล้วทำไมแล้วจะทำไมครับถ้าเกิดมีจริงๆแล้วต้องทำไง
เงี้ยใช่ไหม สมมติถ้ามีจริงเออเราก็กลัวต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเฮ้ยมันก็พิสูจน์ไงถ้าเราแบบไม่เจอ
เนี่ยแหละคำปรึกษาจากตำหนักนี้
เออถ้าไม่เจอก็เอ้ยเลิกกลัวได้แล้วแค่ความมืดอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออ
ม
แล้วบางทีเราคิดไปเองอันนี้ก็คือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่พ่อหมอจะแบบงมงงงมงายมาให้ความปรึกษาอะไรไม่ใช่นะนึกออกไหม
อืม
อ่ะต่อ
เคยได้ยินเรื่องผีมาจากคนรู้จักอะไรเงี้ยพี่เขาว่าโตแล้วแล้วเขาว่าทราบพอสมควรคือเขาอะชอบไปตามบ้านร้างอย่างเงี้ยไม่ค่อยเชื่อ
อ่า
อ๋อไปล่าท้าผี
อ่า
เออไปกันเป็นกลุ่มประมาณห้าคนเว้ยอันนั้นเหมือนจะเป็น โรงงานสักอย่างหนึ่งที่มันมีลิฟต์อะ
ช่องลิฟต์ที่ไม่มีลิฟต์แล้ว
เออช่องลิฟต์ที่มันไม่มีลิฟต์เหมือนสร้างไม่เสร็จอะ
อ่า อ่าอ่าลิฟต์ออก
เออ
แล้วเขาบอกว่าเฮี้ยนมากเขาเข้าไปตอนกลางคืนกันพอไปเสร็จปุ๊บก็ลบหลู่อะตามภาษาวัยรุ่นนะ
อืมปากแก๋ว
เออปะแจ๋วแจ๋วเลยคือแบบก็มาดิไอ้มีอะไรอะไม่เคยกลัวหรอกอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งเว้ยคือแบบเริ่มขึ้นไปแบบชั้นบนๆอะไรเงี้ยมันแบบไม่ได้มีแบบกำแพงกั้นออกไปข้างนอกเงี้ย
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจเวลาแบบตึกที่มันสร้างเขาก็
ยังไม่
เออ
จะไม่ลงกำแพงเลย
เสร็จ
เออแล้วพี่เขาจะแยกกลุ่มมั้งไม่รู้ว่าจะไปสองคนหรือสามคนแต่ตอนนั้นไปห้าคนแล้วก็มันไปกับคนละชั้น
ยังไม่เสร็จ อืม อืม
แล้วพอพี่เราขึ้นไป ได้ยินเสียงอะไรพวกนี้แหละได้ยินเสียงว่าก็แก๊กก็แก๊กหรือว่าอะไรมีคนทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วซึ่งพี่เราอะห้าวอยู่แล้วพวกมันเป็นอะไร
เออ
เหมือนคิดว่าเพื่อน
ท้าท้า
เออเออ
คิดว่าเพื่อนว่าแบบคิด
คิดว่าเพื่อนแกล้ง
มาแกล้งอะไรอย่างงี้
เพื่อนแกล้งแบบขว้างของอะไรอย่างงี้คิดว่าเพื่อนแกล้งสักพักหนึ่งอะกำลังจะเดินไปดูที่แบบเป็นช่องหน้าต่างอะ
อืม
อืม
สักพักหนึ่งหัวหัวห้อยลงมาอย่างเงี้ยมันห้อยออกมาจากข้างนอกที่มันไม่มีอะไรแบบอยู่ข้างนอกแล้วอะพอห้อยมาเสร็จปุ๊บเพื่อนของพี่อะวิ่งเว้ย
อ่า
วิ่งแบบ
วิ่งไม่รอ
วิ่งไม่ได้ดูอะไรอะ
เออ
แต่ดีที่พี่ที่พี่กูอะคว้าคอเสื้อไว้ได้
ช่องลิฟต์เหรอ
เออแม่งวิ่งไปทางช่องลิฟต์อะเราก็เลยแบบ เออ มันอาจจะมีจริงๆหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
แล้วได้พิสูจน์ไหมว่าสิ่งที่ห้อยลงมาคือแบบคนสองคนนะเขาเห็นตรงกันใช่ไหมว่าเป็นแบบ
โห ใช่สองคนเห็นเห็นตรงกันว่ามีคนอะห้อยหัวลงมาแล้วเพื่อนพี่ที่กลัววิ่งแบบ
เออ
วิ่งคือจะวิ่งหนีอะแต่มันเป็นเป็นทางช่องลิฟต์มันคือมันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือ เวลาคนตกใจไงเขาก็คงไม่ได้แบบ
เออไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูอะ
เออ เออเพราะแล้วก็มันมืดด้วยก็เลยแบบเห็นช่องคิดว่าเป็นทางลงหรือเปล่าบันไดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะวิ่งไปอันนี้ก็อันตรายเวลาไปทำอะไรอย่าง
เออ
ก็อย่าไปหาเรื่องหาราว
นี้นะ อืม เออ
ถ้าเกิดล่วงไปก็คือตายอ่ะ
ก็คือตายเออก็
ตายนะ อืมนั่นแหละ
ดูแลตัวเองดีกว่า
ใช่
อืมตอนนั้นฟังแล้วรู้สึกเชื่อนะตอนตอนเขาเล่าอ่ะคือแบบเขาเล่าเห็นภาพหมดทุกอย่างเลยเว้ยแบบทุกอย่างจริงๆเราก็เลยแบบเออ
อืม
น่ากลัวดีว่ะตอนนั้นก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง
เออเออก็น่ากลัวดีนั่นแหละครับก็อย่างที่เตือนไปเนาะด้วยความเป็นห่วงแต่ถ้าใครมีใจศรัทธาอยากทำอะไรแล้วแต่
อืม <laughs> ใจศรัทธาว่ะ
ก็ต้องมีแบบเช็คความปลอดภัยอะไรด้วยแบบเออบางคนรู้ว่าตัวเองกลัวมันก็อันตราย
อ่า อืม ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องพี่อาร์ตในวัน
ใช่
ใช่ครับผม
นี้ใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องพี่อาร์ตส่งมา
ดูว่าน่ากลัวไหมเออน่ากลัวไหมพิมพ์มา
คอมเมนต์มาเอ้ยแต่ว่าไอ้เรื่องแรกกับปั่นแต่เรื่องที่สองก็คือ
เออเรื่องจริงใช่ไหม
ดูดูน่ากลัวจริงๆนะก็ใครอยากให้ใครมาเล่าเรื่องอะไรในอีพี
เฮ้ยเรื่องสองเรื่องจริงพี่เขาเล่ามาจริงๆอืม
หน้าๆอยากเจอใครอยากฟังของใครประสบการณ์แบบไหนปั่นๆแบบนี้ก็ได้
ใช่
อืม
เออ
อ่ะพี่อาร์ตฝากผลงานหน่อยครับ
ก่อนจะไปฝากผลงานหน่อย
ครับผมก็ก็จะมีซีรีส์ออกมาครับผมให้ชมก็คือ มีทิวโดเอและกันมาโลกแตกครับผมอันนี้เป็นเป็นคู่หลักเลยแล้วก็มีเชือกปาน
อ่า
อ่
อืม
เล่นกันหมดเลยใช่ไหมใช่มีเชือกป่านแล้วก็มีบอยแบนด์เดอะซีรีส์ครับ
า อ่าใช่
อ่า
ผม แล้วก็มี
เฮ้ยเยอะจังอ่ะ
รักนี้ No Filter ครับ
อุ้ย
อุ้ยคุณนะ
แล้วก็แล้วก็มี
เยอะมาก
จริง
งานเยอะมากขอตั้งหน่อย
แล้ว <laughs> ช่วงนี้กูช็อตกูเลยรับเยอะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือยังไม่รู้ไม่รู้ชื่อเรื่องแต่ก็
อ่า
ผ่านเข้าไปแล้วเออรอ
on process อ่า on process ครับก็
process อยู่ครับผม
ก็
สำหรับคิวงานพี่อาร์ตตอนนี้ก็เต็มหมดแล้วเนาะก็
ยังยังยังว่างอยู่ครับจะเข้าเข้ามาได้
ใช่ครับผมก็
เออเยอะแล้ว
ครับ
เหลือๆก็แบ่งๆมาใช่
เหลือยอดกับพี่โอก็ติดต่องานกันได้ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ อี พี หน้าครับแล้วเจอกัน
ครับผมแล้วเจอกัน